สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวม4นอยวันที่ 12 เดือน 10 2565 กับแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า สำหรับผลสรุปฮานอยของวันที่ 11 เดือน 10แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ 3 9 6 เน้นรูดอยู่ที่ 3 กับ 6 เนาะจ้าผลสรุปจะนอยเฉพาะกิจบนออก 9 6 8 6 8 6 8 มีบ่68กับเขากันไปตรงๆเนาะจ้า68เนาะจ้าเอาน้อยเฉพาะกิจเด้งบนเนาะจ้า68 ตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าเด่น6รูด6เข่าจ้า เฉพาะกิจ2ตัวล่างออก57 57มีบ่มีเนาะจ้าสำหรับ57มีแต่37เนาะจ้าหลุดไปจ้า สำหรับหน่วยพิเศษจ้าบนออก833 33แอดจอยบ่มีเบิ้ลเนาะจ้ามื้อนี้เด่น3รูด3เข่าเนาะจ้าเอาเบิ้ลมาใส่ รูดของเฮาก็เด้งเนาะเต็มๆเนาะจ้า33หน่วยพิเศษบนเนาะจ้าเบิ้ล33ล่างพิเศษออก90 90มีบ่90เข้ากันไปตรงๆเนาะจ้า90เนาะจ้าเอาได้เฮได้กรีดเนาะจ้าเข้ากันไปแบบตรงๆจาก90หน่วยพิเศษเด้งล่างเนาะจ้าสายรูดของเฮาเด้งบนล่างเนาะจ้าสำหรับหน่วยพิเศษ สำหรับหน่วยปกติจะบนออก034มีบ่34เอา34ก็เด้งกันไปตรงๆอีกเนาะจ้า34เนาะจ้าเอาได้เฮได้กรีดได้ ดูดได้ค่ามาม่าปลาทูกันเนาะจ้ามื้อนี้สำหรับหน่วยปกติเด้งบนเนาะจ้า34ตรงๆเด่น3รูด3เข่าจ้าล่างหน่วยปกติออก36 36 63มีบ่36กระเด้งไป63เนาะจ้า63 36ตัวเดียวกันเนาะจ้าเอาสำหรับหน่วยปกตินี่ก็คือปังอยู่เนาะจ้าเด้งบนล่างเลยเนาะจ้า36 63จ้า สำหรับหน่วย VIP จะบนออก656โอ้โหแอดจอยจับคู่รูดไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับ656เนาะจ้าเด่น6รูด6เข่าซ้ายรูดของเฮาเด้งเนาะจ้า656จ้าล่าง VIP ออก28 28รูดไปเนาะจ้ามีแต่38ก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้าวันที่10นี่แอดจอยบ่ได้ลงให้ PPFC เนาะจ้าสำหรับวันที่11นี่ลงให้ก็ถือว่าแตกยับกันไปเลยทีเดียวเนาะจ้า3น้อยกันเต็มๆเนาะจ้า ขาดแค่น้อยเดียวก็คือน้อย VIP เนาะจ้าสำหรับสุด3ตัวเนาะสุด3ตัวนี่หลุดไปเสียดไปเนาะจ้า เฉพาะกิจเนาะจ้าบนออก968แอดจอยจับคู่ลุดไปเนาะจ้าเบิ่งเด่น6รูด6มีเนาะจ้า68เด่น9รูด9ก็มีเนาะจ้าเด่น6รูด6ก็มี98ก็มี68ก็มีเนาะจ้ากะบ่ได้จับคู่เอาเนาะจ้าบ่เป็นอย่างเนาะสำหรับสูตร3ตัวของเฮาเนาะจ้า3ตัวหลุด2ตัวกับเขากันแบบยับยับกันเลยทีเดียวเนาะจ้า ฮานอยวันที่12จากคลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางมีข่าวมีรุดผิดพลาดหมดได้แอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ FC หลายๆจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้า สำหรับ ฮานอยวันที่12มื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่3 7 6เน้นลูกอยู่ที่3กับ7สำหรับเด่น6มื้อเด่น6รูด6มื้อนี้แอดจอยอยากบอกว่าเด่น6รูด6นี่คือเป็นตัวรองด้วยจ้าเพราะว่ามื้อนี้แอดจอยคำนวณได้3กับ7 7นี่คือส้นกัน2สูตรสำหรับฮานอยสูตรมัดรวมมื้อนี้ก็อย่าลืมวิ่งรูดเนาะจ้าสำหรับเด่น7รูด7เนาะจ้า เด่น3รูด3มี3 1มื้อนี้คำนวณได้ติดเบิ้ลจ้า สำหรับเลขเบิ้ลเนาะจ้าถ้า PPFC มักถ้า PPFC สอบกันนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าถ้ามักเบิ้ลก็สามารถกันเบิ้ลรูดเบิ้ลได้เนาะจ้ามื้อนี้แอดจอยคำนวณได้ติดเบิ้ลจ้า35 34 38เด่น7รูด7มี71 72 75 73 74 63 62 61 67 65สำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลอยู่ที่22 55 66 77เอาสายเบิ้ลถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลมื้อนี้ก็สามารถรูดเบิ้ลได้เนาะจ้าแต่ว่าเบิ้ลที่แอดจอยคำนวณได้มื้อนี้คือ22 55 66 77จ้า สำหรับสูตร3ตัวจ้าสูตร3ตัวมี3 6 2 7 3 7 6 3 6 3 8คู่เด่นจ้า3 7 6สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า ชุด3ตัว362 638 65 67 63 72ถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า38 34 32จ้า นี่คือแนวทางฮานอยของวันที่12เนาะจ้ากับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบสามารถปล่อยผ่านได้จากเขาตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้าแอดจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อๆไปเนาะจ้าสำหรับแนวทางเลขเบิ้ลมื้อนี้ก็ถ้ามักถ้าชอบก็ตามเบิ้ลได้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลก็สามารถรูดเบิ้ลกันเบิ้ลได้เนาะจ้า แต่ว่าเลขเบิ้ลที่แอดจอยคำนวณไปก็คือมี22 55 66แล้วก็77เนาะจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า